อ่า มากันแล้วมากันแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว <laughs> อีกกี่ชั่วโมงเนี่ยอีกสิบกว่าชั่วโมงนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถึงพรุ่งนี้ถึง พรุ่งนี้ถึงนะครับพรุ่งนี้ถึงใจเย็นๆวันนี้หกองศานะครับเช้านี้หกองศา เย็นไข่แข็งโอ้ <laughs> ไข่ก็ทะลึ่งเอาไข่ไปแช่ตู้เย็นมาเนี่ย เย็นไข่แข็ง มาแล้วมาแล้วแชร์ไปผู้คนได้เห็นลูกหลานเตรียมตัวกันกลับโอ้โหกระป๋องกระเป๋าคลอดลูกกันเพียบไม่ใช่คลอดลูกนะครับหนักอึ้ง ตอนนี้คนที่ได้ตื่นแต่เช้าไปกินข้าวในแมวน้ำคนนึงกับกับหวานใจนี่เผาเผาเผา มีการเผา เออวันนี้ต้องได้เผากันเอาค่อยๆครับค่อยๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มาเป็นขบวนมาเป็นขบวน อ่าใสๆกันมา วันนี้หกองศาสบายสบายมือเริ่มแข็งแล้วโอ้ย มือเริ่มแข็งแล้ว อันนี้ของใครบ้างนี่สองใบนี่ ฮะ เอาโอ้ทำไมมันเอามาเยอะแท้ อ่าดูบรรยากาศในการ โอ้นี่ทำไมมันเหลืองเออเฮ้ออย่างงี้มันนึกว่าพระเกือบยกมือไหว้ไปแล้ว ซ้อนได้เลยซ้อนได้เลยครับเออไหวไหมโอ้คนตัวใหญ่มาช่วยหน่อยแล้ว เออ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้น สวัสดีครับสวัสดีครับครู อ่าเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไปนั่นหนาว <laughs> มันหนาวจริงๆหกองศา แต่ว่าอยู่ได้เนี่ย จะกลับดีแล้วไม่กลับดีแล้วขอลี้ภัยทางการเมืองนี่ สวัสดีครับนิดกลับบ้านแล้วเหรอครับยังไม่ได้กลับอีกพรุ่งนี้เราถึง <laughs> นานเหลือเกินต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่อาบูดาบีนะครับอาบูดาบีอาบูดาบี ไปนั่งทรมานกันอยู่นั่นอีกห้าชั่วโมงกว่าจะได้เปลี่ยนเครื่อง กรุ๊ปไหนมาก่อนถึงที่หลังนะครับกรุ๊ปไหนมาก่อนถึงที่หลังจะต้องไปรอที่สุวรรณภูมิ กรุ๊ปไหนมาที่หลังถึงก่อนโอ้ดีจังเลย เมื่อวานนี้ได้สั่งความแล้วว่าวันนี้จะเหนื่อยมากนะมันต้องตื่นเช้าบางคนโหยต้องไปลากมาจากที่นอน นี่นี่คนที่เอากระเป๋ามาคนแรกเลยนี่ครับนี่ครับดวงมะพร้าวหรือน้องชมพู่ <laughs> น่าชื่นชม เออเย็นเย็นเย็น โอ้ยนี่กระเป๋าก็มีตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ห้าร้อย
ครับ
ห้าร้อยดู
ครับ
ย่าครูซื้อสามร้อย <laughs> นี่เขาเรียกว่าบูลลี่กัน <laughs> มีอะไรบ้างครับของขวัญให้สาวๆมีไหม
มีแต่ตุ๊กตาแม่ลูกดก
โอ้ตุ๊กตาแม่ลูกดกให้นะ มารัสเซียถ้าไม่ซื้อตุ๊กตาแม่ลูกดกถือว่าไม่ได้ถึงรัสเซียไม่มีของฝาก อ่ะ โน่นอีกหนึ่งชุด เอาเสร็จแล้วก็ปิด โอ้มาม่านี่ทิ้งไม่ได้ถ้าเป็นครูเราทิ้งไว้รัสเซียแล้วไม่เอาไปละเอียดขนกลับ มันเสียเวลา ใครยังไม่มาใครยังไม่มา อ่าโอ้งานนี้ถ้าไม่ได้แม่นอนนะครับผู้ปกครองครับ ไม่มีหมอจำเป็น หกองศาครับหกองศาขณะนี้เวลานี้หกองศา นิ้วเริ่มแข็งครับโอ้แข็งแต่นิ้วเพราะนิ้วไม่ได้ใส่ถุงมือ อ้าวเบียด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 เข้ามาอ๋อหัว ดันดันเข้าไปได้ป่ะได้อยู่โอเคได้ได้ได้พอเปิดพอเปิดเกตที่แม่ร่วงตุ้ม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  หมดยังปิดเป็นหมดนี่ นี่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 โอ้ยพี่แก้ว ง้างมันขึ้นมาเออยังยังโอ้ย
ยัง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 
เออเอาเดี๋ยวเปิดก่อนยังไม่แล้วเรื่องคุณน้องสั่งปิดซะแล้ว ต้องสอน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  อันเนี้ยใครเขาสอนวางกระเป๋ากันอย่างนี้โอ้ยตายแล้ว เฮ้ย เอา เอาขึ้นไปดูบนรถดีกว่า อันนี้ประตูรถนะครับยังไม่ขึ้นดูก่อนว่ามีใครยังหลงเหลืออยู่ โอ้ยอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วหลบก่อน เตรียมเตรียมบอกผู้ปกครองแล้ว ใกล้ถึงแล้วอีกวันพรุ่งนี้ ถึงไม่ถึงนี่แหละตอนนี้แหละ ให้เครื่องมันขึ้นบนอากาศได้ก่อน พอขึ้นเสร็จปุ๊บมันจะลงที่ท่าไหนยังไม่รู้ อ่า ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ถึงแน่นอน
โอ้สนุกก็ได้
ความจริงนี่ถ้ารถเคลื่อนตัวนี่เขาไม่ให้เดินมันด่า <laughs> ด่าตั้งแต่นั่งพื้นเลยนั่งพื้นมันก็ไล่โอ้ยอยู่ยากแต่รัสเซียเลย ก็จะเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยทางด้านเชื้อโรค
บอกไปสี่ห้องให้
เอาเร็ว รู้สึกไงหนุ่มรัสเซีย เอาเด้โอ้ไม่สู้สิไม่ได้สิ
สาวรัสเซียสวยมาก
นี่ไอ้ทิศ
เหมือนกันครับสวยมากเลย หมายถึงสาวรัสเซียผู้ชาย
โอ้แม่งเล็ง เฮ้ยเราเราเราลี้ภัยการเมืองอยู่รัสเซียกันหน่อยจะไปไหนด้วยอ่ะมามา
ผมงานดีทุกคนเลย
อะไรนะ
งานดีทุกคนเลยครับ
เออเมื่อกี้ว่าไงนะ
งานดีทุกคนเลย
งานดีทุกคนโอเคแม็ก
น่ารักกันมากครับแต่ละคน
ใครเราน่ารัก
สาวรัสเซีย
เย้ไอ้นี่พวกนี้นี่โอ้โหไม่ไม่เรียกครูกรรมเลยอ่ะว่ามา
หนาวมากครับ
หนาวมากตอนมามันข้างล่างหกองศาครับ
อยากกลับไทย
ฮะ
อยากกลับไทยแล้ว
อยากกลับโอ้โหคุณอยากจะอยู่นี่อยากจะกลับโอ้ยความรู้สึกคนละอย่างเลยอ่ะของหน่อย
สาวขาวทุกคนครับ
เขาโอ้มึงไปดูตรงไหนของเขาขาวไอ้นี่ อ้าวกิงกอง
ว่าน้องครับ
อ่ะง่วงนอนเนี่ยพวกคุณนะต้องแข็งแรงอดทนอดกลั้น อ่าว่ามา อะไรนะ อยากขึ้นเครื่องบินแล้วล่ะป้าติดโอ้คงไม่อยากขึ้นเลยมันไม่ใช่เรื่องสนุกขึ้นเครื่องบินอ้าวพี่ต้น
อาหารอร่อยครับ
อ่ะกินได้ยังไงวะอาหารอร่อยโอ้โหชื่นชมรัสเซียใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นั่งกับใคร
นั่งกับพี่แก้วครับ
อ่ะพี่แก้วตรงนั้นอ่ะว่ามา
เมื่อไหร่จะถึงไทยครับ
พรุ่งนี้ ถ้าเครื่องไม่ตกซะก่อนปัดโธคุณทำไมพูดอย่างนี้นะผู้กองด่ากูอีกแล้ว
อยู่หมูท้าครับ
ฮะ
อยู่หมูท้าครับ
หิวหมูกระทะ ฝันเอาก่อนฝันเอาก่อนฝันก่อน
แล้วก็คือหนึ่ง
อ่ามามามาทีละคน
อย่าปล่อยไอ้น้ำตรงนี้ครับ
อะไรนะ
อย่าปล่อยไอ้น้ำตรงนี้ครับ
น้ำอะไร
อากาศมันหนาวครับ
อ๋อ สาวรัสเซียตามหาเด่นเมื่อคืนนี่อิจฉาเลยเนี่ยได้ที่อยู่เขายัง
เออไม่ครับ
ได้ไลน์เขายัง
ไม่ครับ
ไม่ทำไมก็ไม่โกหกรู้เลยลูกผู้ชายด้วยกันพูดความจริงได้ใช่ไหมไส้เดือนว่ามาเป็นไง คิดถึงบ้านโอ้โหคุณยังไม่อยากกลับคิดถึงทำไม อ่ะจะเป็นลมแล้วว่ามา
ดีทุกอย่างครับ
อ่ะโอเคเนี่ย
ยกเว้นเรื่องอาหาร
นี่หกองศาอะไรนะชอบทหาร
เอ้ยยกเว้นเรื่องอาหาร
อ๋อดีทุกอย่างเลยคือเราเราลิ้นคนไทยลิ้นคนไทยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งออกนะเว้ยไม่ต้องด่าครูกำลังสัมภาษณ์นักเรียนเดี๋ยวมันไล่กูอีก
เราไม่ชิน
<laughs> อยู่ยากบางเรื่องอ้าวหมี
ถึงอาหารไทยมากครับ
จะคิดถึงอาหารไทยมากโปรดโตเดี๋ยวว่าแกอะไรพูดเหมือนกัน
ตรงนี้มีแต่เรื่องกิน
เอออ่ะพวกมีความรักทั้งหลาย ไม่อยากกลับบ้านเฮ้ยมีความรู้สึกเหมือนครูเลยครูก็ไม่อยากกลับ <laughs> ชอบใจเอา กลับไปทำเพื่อคิดถึงไง อืมทุกคนอยากกลับบ้านหมดนะครับ อ่ะ
งานอยู่รัสเซียต่อ
เฮ้ยทำไมเหมือนครูเลยอย่างนี่นี่พี่แบงค์นี่พี่แบงค์นี่ โอ้ยพวกแกไม่สนสงสารพี่แบงค์ยังทำงานหนักด้วยนี่รู้ไหมเนี่ย อ้าวชิบหายไปไม่ได้เลยกู <laughs> อ่าว่ามา
ขี้เกียจกลับบ้านแล้วค่ะ
อะไรนะ
ขี้เกียจกลับบ้าน
ขี้เกียจกลับบ้านเพราะ
ไม่ขี้เกียจไม่ได้
กูไม่เข้าใจเธอเลยนี่อ๋อ โอเคไม่เป็นไรเอามาเป่าเพี้ยนไม่ใช่เป่าเพี้ยนเป่าผิดส่วนผิดส่วนทุกเกินนะว่ามา เพิ่งตื่นนี่แหละบอกแล้วว่าวันนี้ มันเหนื่อย พลาดก้าวพลาดนี่ลงไปทางล่างเลยนะนี่ครูนี่ อ่ามาเจ้าเกอร์
อยากอยู่ต่อค่ะ
อยากอยู่ต่อทำไมมีความรู้สึกเหมือนครูเลยอันนี้อาจจะมีอะไรกับ <laughs> อ่ะ
ไม่อยากกลับเลยค่ะคิดถึงรัสเซียแน่
แน่นอนครูก็เป็นอย่างนั้นนี่จริงจริงจริง
มันเกิดมันเกิด มันเกิด
เออมาเกิดเฮ้ยเปล่าเลิกเล่นเดี๋ยวต่อย ว่ามา
คิดถึงรัสเซีย
คิดถึงรัสเซียอีกแล้วโธ่อยากไม่ไปเลย เฮ้ยทำไมคนมีความรู้สึกเหมือนครูเยอะไอ้ปาน
ไม่อยากทิ้งบ้านเกิดเลยค่ะ
โอ้ <laughs> ไม่อยากทิ้งบ้านเกิดให้ตายเถอะพระเจ้าแกเกิดที่นี่นี่ <laughs> อ่ะว่ามา
ไม่อยากกลับค่ะ
อยากกลับหรือไม่อยาก
ยังไม่อยาก
โอ้ดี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 เอาเปิดหน้าให้เห็นลูกตาก็ยังดี อ่ะเร็วเป็นไงรู้สึกไง อ่านี่อยากกลับบ้านโอ้นี่แสดงว่าขัดความรู้สึกตัวเองแล้วเนี่ยอ่านี่หุ่นดีขึ้นมาอยู่รัสเซียเดินมากหุ่นดีขึ้นพากันเดินเยอะเลย จูงไม้จูงมือนะ เผาเผาเผาเป็นไงจะอยู่ต่อหรืออยากจะกลับ อยากอยู่ต่อเออ เก็บเงินไว้เยอะๆค่าเครื่องบินแค่เจ็ดหมื่นเองไปกลับ นี่คนลงมาก่อนเนี่ยกระเป๋าลงมาก่อนคนแรกเลยเนี่ยใช้ได้กินข้าวยัง ยังเออคุณถึงสาย <laughs> อ่ะเป็นไงรัสเซีย อยากกลับบ้านโอ้เอาฮิป อากาศหนาวมากเป็นไงอยากจะอยู่ต่อหรืออยากจะไป
อยากอยู่ค่ะแต่ก็อยากกลับ
อยากอยู่แล้วก็อยากกลับโอเคอยากอยู่แล้วอยากกลับ อ้าวมามา
เดี๋ยวกระเป๋า
อยากนี่นี่หวาอยากอยู่ต่อ
เออลาก
โอเคโอเคอย่าอย่า อย่าเพิ่งออกรถนะออกรถเสร็จปุ๊บก็จะให้ไล่เรานั่งทันที อาแนนรู้สึกยังไงอยากจะกลับหรืออยากจะอยู่ต่ออยู่ต่อก็ลงรถไปเลย
แล้วค่ะตอนนี้รู้แต่กับของใครเนาะ
<laughs> เอาสำรวจ อ้าวว่ามาเร็ว โอ้ตาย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 เขาจะไปแล้วเขาคงจะไล่เราแน่นอน อ่ะเป็นไง จะอยู่หรือจะไป โกกลับโกกลับ
จิรนันท์
เอาฟังฟังพี่อาร์มนะครับ
ส่งต่อ